หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี
จะเสกมนต์เป่าลมฝากไป
ให้เป็นบ้าใบ้
ให้เป็นบ้าใบ้
ถ้าไม่รัก
ถ้าไม่รักกุลา
บอกมาจะรักไม่รักไม่รักจะแช่งชักที่ตาย
เดี๋ยวแม่ตบเสียให้
ไม่ใช่ตบพี่
เดี๋ยวแม่ตบเสียให้ตายอ๋อสโน
เข้าไม่ตรงเพลงแล้วค่ะ
พักก่อนแล้วค่อยเพลงขึ้น
กุลา
ดูละลายหน่อยแอน เฉยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ไม่ได้เนื้อ รักไม่เคยมีใคร
พี่เก่งงับไม่ทันพี่เก่งงับคำไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
เยี่ยมเยี่ยมขออีกทีนึง แอนอีกทีนึงแอน
แบบนี้เลย
แต่แบบนี้เลยนะ
แบบนี้เลย
ไอ้เก่งแค่น่ะ ไอ้เก่งที่เดือนเป็นตัวกระเตย
ให้มันช่วยได้ตีท้องมันเลยตีท้องมันตีท้องมันเอาขากระทุ้งท้องมันหน่อย เอาขาไม่เอามือ
จุงไว้โอ้จุงจุง
ดึงเอาขากระทุ้งไว้กระทุ้งไว้เอาปล่อยเชือกไปขากระทุ้งนี่แล้วโยกด้วยยกด้วยยกด้วย ยกหน่อยขากระทุ้งไว้ดิ ปล่อยเชือกปล่อยเชือกปล่อยเชือกอย่าไปล้างมันไว้สิ กระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งมันยังไม่โค้งเลยมันโค้งไม่ได้แล้ว น่าแล้วไม่ได้ปวดไข่วิ่งอย่างนั้นน่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้หน่อยหย่อนเชือกไว้
เสียว
ทำให้ดูมันทำไม่ได้มันก็เหมือนกัน
กระทุ้งส้นเท้ากระทุ้ง
หย่อนนี่มัน คิดว่าถ้าเราไปดึงไว้เนี่ยหมามันจะอยู่เนี้ยมันก็เหมือนให้เราหยุด
อ๋อเขาตึงอันนี้
พยายามปล่อย นี่ พยายามมือเดียวสับซ้ายหันขวา
ถนัดขวา
แต่ถนัดขวานี่ซ้ายจูงมือเดียวเลย ซ้ายจับไว้เลยปล่อยยืดหน่อยจะไปค้ำคอนไว้ ได้ ถ้าเราไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยบางทีมันไม่ได้ balance เราไงจับมือเดียวเลย นี่ไม่ตีได้เราไม่มือไม่ balance มัน จับไปหน่อย เชือกอะปล่อยหน่อย เพราะเดี๋ยวต้องยิงธนูอีกนะ
ควบโห
ไม้แล้วกลัว
โต้ยังเมาอยู่ไหมเนี่ยหน้าแดงอยู่แล้ว
ไอ้โต้โชว์ดิ
โตควบใหญ่โตควบ
อย่าให้ผมโชว์ เดี๋ยวล่วง
เป็นไง คัดเดียวคัดเดียว
คัดเดียวพอ
คัดเดียว
ที่พอเจ็บตัว
อย่างนั้นละเจ้าค่ะอย่างนั้นละเจ้าค่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยอะไรตรงนี้นะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
จ้ะ
จ้ะจ้ะ
ไปไปไป
อย่างนั้นละเจ้าค่ะอย่างนั้นละเจ้าค่ะอย่างนั้นเจ้าค่ะ องค์พระปิชาเจ้าค่ะ
ไปตีปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
ปุ๊บ
แรกปุ๊บ
เนี่ยมาให้อินเสิร์ตหน้าเต็มๆเลย มาหยุดหน้ากล้องมันรู้เลย
จ้ามาฟังมันรู้เรื่องจ้ะจ้ะ
เดี๋ยวมา
ดำแล้ว ดำแล้วนั่งเลย ดำแล้วเนี่ย อันนี้ก็พัง
มีดำล็อกมันเป็นกัน สีแทนนะสีแทนมันจะมาแทนสีขาว
เอาสีนี้ดีกว่า
5 4 3 2
ยิงตรงนู้นเลย
ยิงเลยเหรอครับ โอเค
รักเอ้ยรักเอ้ยรักอะไรล่ะ ไม่ใช่ รักอะไร ช่วยต่อเลย อันตัวเรา มา พวกโจรกระโดดเข้ามาปุ๊บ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 มาล้อม อะไรเนี่ยนี่ก็เฮ้ย ไม่เอาดาบไปด้วย
ต้องเยอะเอาน้ำไม่ต้องเยอะ
วันนี้เราเป็นกุลาแล้วมันนี่เป็นแอน พี่ไปดูว่าเฮ้ย
อันนั้นน่ะเรียบร้อยไป ทำนี้เลย เนี้ย
ไปยืนอยู่ข้างกำแพงนะ อยุธยาสวยจัง
ทำอย่างนั้นแหละอ้าปากอย่างนั้นละ นี่เรา เอาใหม่เอาใหม่ทำใหม่ลองซ้อมนิดเดียวน้ำไม่ต้องเยอะแล้วก็
เงยคอขึ้นเงยคอขึ้นเงย
อ้าปาก อย่างนั้นแหละแล้วก็นี่แล้วก็เนี้ยแล้วก็คุย ไม่แล้วเดี๋ยวก็ต้องคุยด้วยไง ลองเงยหน้าขึ้น ไม่ต้องหลับตาดิ คุย
เอาไปดูสิ ดันเข้าไปหน่อย นี่ไปกลับ กลับแล้วไปไหนคนไหนคนนี้เหรอคนนี้เหรออะไร
ไหนไม่พอใจก็ไม่ยิ้มดิ
นี่นางกุลา
จะหาเรื่องอะไรข้าอีก
ข้าไม่ได้
มันจะมองใจนี่หน้าแบบเซ็งๆ
เนี่ยกินปุ๊บไม่ต้องมองไง
ไม่มองคือไม่มองอะไรเลยกูไม่สนใจใครทั้งนั้นแหละ มองบนอ่ะมองบนอ่ะ
ไม่สนใจอ่ะ
นั่งดีๆมองบน
มองเหลือบไม่สนใจอ่ะ
ปากมองข้างบน
ไม่ก็คือแบบ
มอง
รู้สึกแบบรำคาญอ่ะเข้ามาอีกแล้ว
กูไม่ใส่ใจใครทั้งนั้น
ที่พ่อออกตำราหมอให้ข้าให้ใช้เอง
ข้าไม่อิจฉาเองหรอกโว้ยต่อให้เองจะเป็น
ที่พ่อยก
พ่อยกที่พ่อยก
ตำราหมอให้ข้า
หนูเอาออกมาจากไหน
I don't know.
ด้วย
ว้ายว้ายอีนางกุลา อีนางกุลาอีน้อง
โดนขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดนไปเลย
แอนเล่นไปเลย
ปลาใส่ให้มันแตกไปเลยต้ม
เข้าโม่แล้วเรา
ถ้าโดนแล้วต้องเล่นต่อมันจะโดนอีกแล้ว
ใครสวยสุดเอาลำนั้นไปเลย ใครสวยสุดหนูเหรอ ยกมือใครสวยสุด อ้าวสวยทุกคนเลยงั้นก็สวยเท่ากันนะดิ
สวยกว่า
สวยเท่ากันปะ อ้าว ไหนไหน
เท่ากันนี่
มองหน้ากล้องนี้ใครสวยกว่า บอกกล้องเลยใครสวยกว่านี่เห็นกล้องปะ
คนสวยคือคนที่พูดบทคล่อง ใครพูดบทไม่ได้คนนั้นขี้เหร่
ไหนแข่งกันยกมือ1 2 3ใครสวยกว่า ฉากที่สบายที่สุด
สโหนน้อยนั่งอยู่กับ
ดีนะเนี่ย
มีเมียเยอะค่ะต้องนวด
ฉากนี้อยากให้ถ่ายนานๆเลยครับ สนมงามดีนะเนี่ย
ไม่ได้นะ ต้องหลงนะ
ฮะ
ต้องหลง
หลงเหรอ GPS ส่งมาผิดไหม ส่ง GPS ผิดหลงเลยครับ
เอาลูกนาย
แม่นั่งเรือไหนอะ
แม่กินลูกหลงกันแล้ว
ลูกหลงหมดแล้วฮะ
เรียกลูกด้วยนั่นน่ะลูกกำลังมาเนี่ย
สโนน้อยเอาหญิงสโนน้อยนะคะ
เฮ้ยไปเจอพี่แชมป์มาแล้วเหรอ
ใช่หายเจ็บเลย
พี่แชมป์ให้กำลังใจแล้ว
ใช่
รักพี่แชมป์
เออรักพี่
แชมป์แก
หนู
เราลำโน้นกับเสด็จแม่
พนุ่ง
ค่อย
เดี๋ยว
ค่อย
พี่แพรว่ายน้ำเป็นกัน
ไม่เป็น
นี่เดี๋ยวก็เป็น
พี่แพร
โอ้ยโอ้ยเราไม่มี
ถ้าเรือไม่ล่มปุ๊บเป็นปั๊บเลย
ไม่กลัวเลย
นี่อย่าเพิ่งจับนั่งก่อนเอาไปนั่งกับแม่
เข้าไปไหมอ่ะ
ปึ๊บ
นั่งลำเหรอ
ไม่มีพ่อเลยเหรอต้อง
พ่อไปนู่นแล้วไงลูก
นั่งนิ่งๆนะ
ว่ายน้ำเป็นไหม
ว่ายน้ำเป็นเปล่า
เยี่ยมมาก
หนูว่ายน้ำไม่เป็น
นั่งนิ่งๆนะเดี๋ยวล่มนะ
นั่งนิ่งๆนะ
นั่งนิ่งๆก่อน
ให้สัญญาณด้วย
มองกล้อง มองไกลๆลูก
มองพี่เอลมองพี่เอลชี้ตามมือพ่อเลย
นี่3 2นี่มองทางนี้นี่พี่คนนี้มองพี่คนนี้หน่อย ยิ้มโอ้ย กวางด้วยมีกวางด้วยนี่คนนี้กวางนี่
ใหญ่มากวิ่งมาแล้ว นู่นไงไปนู่นแล้ว
ทหาร อารักขาพระมเหสีและพระธิดาสโนน้อยด้วยเร็วทหารอารักขาพระมเหสีเร็ว เร็วช่วยพระมเหสีกับพระธิดาด้วย เร็ว พระธิดาจมน้ำแล้วเร็วพระธิดาไปเร็วช่วยพระธิดาด้วย เร็ว พระมเหสีพระมเหสี ช่วยพระมเหสีด้วยทหารทหารไปไหนหมด พระมเหสีไหมคะ
รีบไปเร็วรีบไป
เร็วรีบไปเร็วช่วยพระมเหสีด้วยพระธิดาพระธิดาพี่คะพระธิดาสโนน้อย พระมเหสี เร็วสิ ทหารทหารไปไหนหมดเนี่ย
น้ำหอมมาก
ตายอยู่ตรงนั้นเลย
น้ำหอมไหม
หอมมาก นี่ชื่นใจมาก พี่โอมาลงด้วยกันสิ
จมก่อนจม
ก่อนจมกลัวไหมคะ ไหนหันอีกด้านหนึ่งหันอีกด้านหนึ่ง
หนูไม่ชอบเล่นน้ำ
หนูไม่ชอบเล่นน้ำแต่หนูต้องเล่นน้ำแล้ว เอออ่ะเอออ่ะเอออ่ะหันแล้วเต้นทางนี้เต้นทางนี้เต้นให้กล้องดูอ่ะ
ไปส่งให้ไป
เหยียบเข่าไว้
มองนู้นมองหน้าลูก
มองพี่มองพี่
ดำน้ำ
ดำก่อนดำก่อนดำก่อน
ดำลงไป
ดำดำดำก่อนดำก่อนน้ำไปก่อน
ดำดำดำ
5 4 3 2ดำ
ดำดำดำน้ำ
เอ้าเพิ่งจับ สี่เอาใหม่
เอาใหม่ใหม่
5 4 3 2ก็ดำพร้อมกันเลย
5 4 2ดำน้ำก่อน
อย่าเพิ่งเกาะเรืออย่าเพิ่งเกาะเรือโผล่ขึ้นมาก่อน
5 4 3 2แล้วดำน้ำแล้วหยิบประมาณกี่วิ
เฮ้ย มองหน้าออกมา ออกมา
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นไปแล้วเด็กๆดิ
ออกมาหน้า เฮ้ยเกิดอะไร
เฮ้ยเด็กๆไปแล้ว
อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
เฮ้ย
ตกใจ
โอ้ยเร็วเล่นไปเล่นต่อเล่นต่อ เล่น
โดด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 เลย โดดโดดเร็ว แต่ว่าลงแต่ว่าลง
ระวังนะ
ไอ้นั่นน่ะระวังจวดโดนหัวเด็ก
พี่บอยมาดึง พี่บอยมาดึงพี่บอยมาดึงน้องพี่บอยมาดึง
น้องลงน้องลง
เร็วเร็วเร็วดึงไปเลย
ดึงเลย
โอ้ ปล่อยปล่อยมือปล่อยมือ
เอาไปดึง
ไปไป
กลัวอะไรเออ
จับมือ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 
หายหายหายปอบหน่อยค่ะ
ปอบหน่อยปอบหน่อย
น้องแชมป์ปอบไม่เอารองเท้าแชมป์ปอบหน่อยค่ะดีจริงๆ ปอบหน่อยปอบหน่อย
ไอ้ทางนี้ต้องตกน้ำไม่ยอมตกอ่ะ
ไม่ชอบตกน้ำ
หนูต้องตกพี่ครับลงไปช่วยไง
อะไรนะ เอาชอบตกน้ำอ๋อชอบตกน้ำไม่ลึกโอเคเดี๋ยวไปลงสระเด็กนะโอเคป่ะ โอเคไหม โอเคโอเค
โดนอะไรโดนเครื่องประดับน้องหินข้างในรับกลัวไอ้ตัวเล็กมันโดนเลยเอาสองรับ
มีสองข้างเลยฉีดที่มันเป็นแดงๆอ่ะ
ใจเต้นแรงมากอันนี้เหนื่อยหรือเหนื่อยหรือตื่นเต้น เหนื่อยหรือตื่นเต้น เหนื่อยนะเดี๋ยวเราต้องลงไปใต้น้ำเดี๋ยวเราต้องจะอยู่ใต้น้ำกันแป๊บหนึ่งนะคะเราต้องแบบว่าอารมณ์แบบว่ากระเสือกกระสนขึ้นมาแต่ เราขึ้นมาไม่ได้กัน เข้าใจเนาะ ขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจหน่อยค่ะ
ดำลงดำลง
ดำดำ
4 3 2ลง
ให้น้องไม่มีใครจับน้องเลย
แต่งตัว
ลงไป ลงอีก ลงอีก พอ ไป
จำ
ไม่มีนะ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม